เออ แม่ช่วยนะเพื่อถามแล้วกัน
อ๋อ ก็นี่ไงก็แพลตฟอร์มที่อยู่ในเหมือนกับเฟซไลน์นี่ไงทำไมเราเล่นเล่นไลน์เล่นเฟซล่ะ เราเล่นฟรีใช่ไหม
ก็เขาจะซื้อ เขาก็จะถามว่าเขาจะซื้อไปทำอะไร ไปเพื่ออะไรล่ะ
อ่า
อ่ะถามแทนนะเพื่อ
ก็เราก็จัดระบบไง ถ้าเราไม่มีระบบนี้เราไม่เราไม่จองคนเข้ามาในระบบ ระบบมันจะทำงานแทนเราไง เราเลือกเอาเนี่ยเป็นเครื่องมือก็คือระบบ Top Up to List เนี่ยเป็นเครื่องมือ แล้วเอาแล้วมันทำอะไรธุรกรรมนี้ มันทำธุรกรรมก็เกี่ยวกับการเงิน ซื้อขายผ่านระบบได้ แล้วก็เอาสินค้าภายในประเทศลาวเนี่ยเอามาเข้าในระบบนี้หมดเลย แล้วก็ซื้อขายผ่านระบบนี้แหละครับ แล้วก็กำไรจากนี้เราเหมือนเราเป็นเจ้าของตลาดนัดอ่ะ เรามีแพลตฟอร์มเหมือนลา Shopee Lazada Shopee Lazada นี่ก็คือเป็นสินค้านะ แล้วเขามีสินค้าอะไรล่ะ เขาก็ไม่มี เขาก็ประชาสัมพันธ์ว่า อ้าวนะเพิ่มมีของอะไรมาขาย ยารอมีของอะไรมาขาย ก็เอามาขายในระบบ แล้วใครซื้อล่ะ อ้าวก็คนที่ดู Shopee Lazada เนี่ยเนี่ยก็มาซื้อ เห็นไหมครับ มีการแลกเปลี่ยน อ่ายารอขายเสื้อผ้า
อ่ะนะเพื่อเข้าใจยัง
นะเพิ่ขายขนม ขายข้าว
เหมือนกับว่า เรามีเครื่องมือทำไมเราไม่ได้ขายอะไรนะอยู่ในนี้เราไม่ได้ขายอะไร เราเป็นเจ้าของแพลตฟอร์ม เรามีเครื่องมืออ่ะ คุณอ่ะ ต้องเอาของคุณคุณต้องเอาของคุณมาขายผ่านระบบเรา เรามีร้าน เหมือนกับว่าเราอ่ะมีร้าน แต่คุณอ่ะไม่มีร้าน คุณเอาของมาขาย ทุกคนเอาของมาขายในร้านของเรา และใครถ้าคนคุณคนของคุณอ่ะ มาซื้อของในร้านของเรา คุณก็แบ่งกำไรไป แบ่งเปอร์เซ็นต์ไป ประมาณเนี้ย แต่คุณต้องมีแพลตฟอร์มไง ต้องมีอันต้องมีตรงกลางอ่ะ ตัวกลางอ่ะเขาเรียกตัวกลาง คือจ้างคือจ้างเขาไปซื้อเครื่อง ซื้อในไอซื้อในไอ Amazon เนาะคือจ้าง Amazon Amazon เขาก็ไม่ได้มีอย่างเขาก็มีแค่แพลตฟอร์มนี่แหละแล้วเพิ่มมาซื้อเครื่องสั่งใน Amazon ใช่ไหม Amazon เขาไม่ได้มีของนะ เขาก็ไปเอากับ คุณจะเอาอะไรอ่ะ คุณสมมติคุณจะเอาแป้ง เพราะมันมีแป้งบริษัทแป้งมันมาจอยอยู่ในนั้น เราก็เลือกว่าเราจะเอาแป้งอะไร Amazon เนี่ยเขาจะเป็นตัวกลาง เออ เป็นตัวกลาง เราเป็นคนซื้อ พอ Amazon เนี่ยก็รับของจากเรา รับเงินจากเรา เขาก็ไปเอาของจากร้านนู้นมาให้เราที่เราสั่ง และเขาก็ได้ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ย ของเราอ่ะมันเป็นแพลตฟอร์มแบบนี้ ที่พี่จอนเราว่านะ ให้เขาเอาของเข้ามาขายในนี้อย่างคือ น้อยนะน้อยขายเครื่องขายเครื่องมงเป็นบอน้อยก็สามารถเอามาโชว์ในแพลตฟอร์มนี้ได้ มันเป็นตลาดออนไลน์นะ มันเป็นตลาดตลาดออนไลน์แต่ว่าเขาให้ทุกคนเป็นเจ้าของ ใครก็ได้ที่ใครก็ได้อยากเป็นเจ้าของก็ซื้อไปซื้อแพลตฟอร์มไป แล้วทุกคนก็มาช็อปด้วยกัน เพราะทุกคนเป็นเจ้าของเหมือนกัน ได้เงินก็ไปแบ่งกัน แท็กซี่นะ มันเป็นเทคโนโลยีแพลตฟอร์มนะ
ระบบ
แต่ว่าของ Amazon ไม่ได้ให้เราเป็นเจ้าของ ของ Facebook เขาไม่ให้เราเป็นเจ้าของเขาเป็นเจ้าของโดยคนเดียว ของอ่า Lazada เขาก็เป็นเจ้าของคนเดียวเขาไม่ให้เราเป็นเจ้าของแต่ของอันเนี้ยเขาให้ทุกคนที่ไม่มีโอกาส และอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองอยากเป็นมหาเศรษฐี แบบไม่ต้องลงทุนน่ะเขาให้เขาให้แบบนี้ให้เราเป็นเจ้าของแพลตฟอร์มเองและเราก็ไปหาสินค้าเข้ามาอยู่ในแพลตฟอร์มเข้ามาอยู่ในระบบ และระบบนั้นอาจจะทำงานแทนเราเพราะเราไม่เก่งขนาดนั้น เราไม่มีความสามารถขนาดที่โอ้เอาเงินตรงนี้ไปจ่ายตรงนู้นเอาตรงนู้นมาจ่ายตรงนี้ใครเป็น อองค์กรของเราคนนี้เป็นก็คือเราเราทำไม่ได้เขาก็เลยสร้างระบบเนี้ยให้มันทำแทนเรา แต่เราต้องไปหาคนมา หาคนมาซื้อของหาคนมา สมัครเป็นสมาชิกในร้านของเรา แบ่งกันอย่างซีหนึ่งนะนะเพอเข้าใจยัง <laughs> อธิบายแทนพี่จอนให้ละ
เข้าใจอยู่แล้ว
แต่ในอนาเออแต่ในอนาคตเนี่ย
เข้าใจอยู่แล้ว
แต่ในอนาคตเนี่ย อนาคตเนี่ยคนมันจะใช้แพลตฟอร์มทั้งหมดแล้วมันจะอยู่ในระบบหมดเพราะเขาไม่